สำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะพามาดูวิธีการสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่เขารีวิวนะคะ แล้วเราไปจ่ายค่า
ใดที่สาวิเอามาในราคาพิเศษแล้วเราก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ
ชำระค่าสินค้านะคะทำยังไงนะคะ
เอาเขามาในราคาพิเศษแล้วเราก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะเอาเขามาขาย
นี่นะคะเราก็คลิกเข้าไปนะคะ พอเราคลิกเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็เลือกสินค้านะคะ ตรงนี้นะคะ ซื้อ2แถม2เราลองซื้อ1แถม1นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ แอดเข้าไปใน ตะกร้าเลยนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อเลยก็ได้นะคะ ถ้าเรามีคูปองก็ซื้อด้วยคูปองนะ ทีนี้เรามาดูในตะกร้าสินค้าของเรานะ อันนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะกดชำระเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะมันจะขึ้นว่าเพิ่ม วิธีการชำระเงินตรงนี้นะคะ ให้เรากดเพิ่มไปนะคะ ว่าจะมาจ่ายด้วย True Money นะคะสำหรับ ใครที่มี True Money ก็จ่ายผ่าน True Money นะคะธนาคารออนไลน์ก็จ่ายได้หรือเก็บเงินปลายทางก็จ่ายได้ แต่ว่าวันนี้จะพามาดูวิธีการชำระค่าสินค้าโดยการจ่ายโดย True Money นะคะ จากนั้นเราก็ดำเนินการต่อนะคะ ชำระเงินตรงนี้นะคะ ก็คลิกชำระเงินนะคะ นี่ชำระตอนนี้เลยนะคะ99 บาทนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นว่า ยอดชำระทั้งหมด 99 บาทนะคะ ช่องทาง True Money นะคะคลิกจ่ายไปเลยนะคะ ทีนี้มันจะขึ้นกลับไปที่หน้าร้านนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราชำระไปแล้วนะคะ เรามาดูที่การสั่งซื้อของฉันหน้าโปรไฟล์นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ นี่นะคะก็จะมี ที่ต้องส่งเราคลิกเข้าไปนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ที่เรากำลัง จะได้รับนะนี่นะคะ ก็จะมี2ชิ้นนะอันนี้ เราเพิ่งซื้อไปกันแดด New Skin นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ นี่นะคะ วิธีการเช็คสถานะคำสั่งซื้อนะคะ ว่าเราได้ซื้ออะไรไปบ้างนะนี่ก็มันก็จะขึ้นมาว่าที่ต้องจัดส่งนะคะ ตัวไหนที่กำลังรอรับพัสดุมันก็จะขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาว่าสั่งซื้อของชำระไปแล้ว แต่ไม่ขึ้นแจ้งเตือนว่า ซื้อ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกลัวว่าของจะไม่ได้รับ เราก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูตรงนี้ได้ว่าที่ต้องจัดส่งมีอะไรบ้างนะตรงนี้ก็มาเช็คได้นะคะว่า ของที่เราสั่งไปแล้วจะมาส่งวันไหนก็เช็คได้ตรงนี้นะคะ โอเคนะคลิปนี้ก็มาพามาดูวิธีการสั่งสินค้าผ่านลิงก์ที่เขารีวิว แล้วก็ การชำระค่าสินค้าผ่านช่องทางต่างๆ แล้วก็วิธีการดูคำสั่งซื้อของเราที่ซื้อไปแล้วนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ คลิปนี้ก็แชร์นะคะ หากมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ